สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องสาวน้อยสาวน้อยหมื่นล้านค่ะ เป็นแมวด่างที่ราคาแพงที่สุดเลยค่ะ ฟังแต่ชื่อก็แพงแล้วค่ะ สาวน้อยหมื่นล้านนะคะ แต่ตอนนี้นะคะประกาศขายนะคะ3 ล้านบาทเนาะ น้องมีความสามารถพิเศษมากเลย นอกจากกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน วันนี้ลุงวาจะมาอัปเดตนะ มาอัปเดตกล้วยด่างต้นแรกนะครับ ต้นแรกของลุงวาเลยนะ สาวปักใต้มาอยู่เป็นสาวอีสาน นะครับนี่ มาอยู่กับลุงวาเนี่ย น่าจะเมื่อ กลางหน้าฝนปีกลายเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะหก เกินครึ่งปีไปแล้วล่ะลุงวาจำไม่ได้ เนี่ยนะครับ น้องมีหน่อให้ลุงวาชื่นใจด้วยนะ แม่ชื่อสบายทองนะจ๊ะต้นแม่เขาชื่อสบายทอง สวยไหมสวยไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ <laughs> พบกันยามเย็นๆนะจ๊ะ นี่ครับ สวยมาก คือลุงวาหลงเสน่ห์เขาอะ ต้องควักเงิน ช่วงปีกายเนี่ยน้องจะราคาค่อนข้างแพงลุงวาต้องจกเงินนะ น่าจะ เกินครึ่งหมื่นนะ ต้องซื้อน้องมานะครับ มาปลูกไว้นะ เพื่อเป็นความชอบส่วนตัวนะ จะราคาตกหรือราคาไม่ตกก็ไม่ได้สนใจลุงว่าไม่ได้สนใจ ชอบเพราะความสวยเป็นโดดเด่นนะครับ ชอบตรงที่เขาเป็น เนี่ยมันจะเป็นปีกเหมือนปีกกล้วยหอมเลยเหมือนกล้วยหอมทองเลยพวกเนี้ย แล้วก็ก้านเขาตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นสีแดงลายเขาจะเทพมากสวยเสถียรมาก ใบตรงข้างหลังจะเป็นสีแดงยิ่งสวยนะ ใบเขาจะชูตั้งเป็นพุ่มเลย ลุงมาชอบตรงที่เขาจะออกหลอดแล้วเขากำลังจะผลิใบออกมาอย่างเงี้ย มันเหมือนกระบองเลย นี่เห็นไหมใบอ่อนที่เขาผลิออกมานี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ คือมันก็มีกล้วยหลายๆอย่างนะ กล้วยเป็นลายทหารหลายๆชนิดนะลุงวาตัดสินใจเอากล้วย พันธุ์นี้มานะ กล้วยพันธุ์เรดฮาวายนี่มานะ นี่เห็นไหมครับ สวยงามมากไหม ชอบไหมครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดติดตามกดถูกใจนะครับ ก็ร่วมกิจกรรมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ นะครับ ไว้กันพบกันคลิปหน้านะครับลุงวาก็ไม่ได้ อัดคลิปวิดีโอแบบสไตล์นี้มานานแล้วนะครับ ลุงวาก็จะปลูกหลังบ้านนะ เป็นที่ระบายน้ำนะครับ เพื่อจะให้น้องรับน้ำรับปุ๋ยแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะได้ ต้นจะได้สมบูรณ์เนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ น้องสบายเงิน นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะพบกันใหม่ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ